ทีอีกครั้งหนึ่งครับ
กราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ คณะผู้จัดงานนะครับ คณะอาจารย์นะฮะ และผู้ที่มีส่วนสำคัญในการสร้างสรรค์การจัดงานในครั้งนี้ครับร้อยปีวิศวะจุฬานะครับ คุณจูน
ค่ะ
ต่อไปเนี่ยผมจะตื่นเต้นมากเลย
ค่ะ
เพราะว่าสแตนเชียร์ที่เคยได้มีโอกาสสัมผัสมาคงไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับครั้งนี้อย่างแน่นอนนะฮะ
คุณก็ขึ้นเหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้น เพราะว่าเขาจะเลือก
หมายถึงก่อนหน้านี้
ประธานรุ่นเลยประธานรุ่น
อ๋อค่ะ
หมายถึงที่ขึ้นตรงนี้นะอ๋อถ้าก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นทุกคนต้องเข้าห้องเชียร์อยู่แล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้ ค่ะ
ต้องเป็นส่วนร่วมอยู่แล้วนะฮะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่ผมละภูมิใจเลย พี่ทักว่าเจ็ดเก้าทำไมหน้าเด็ก <laughs>
มาแล้วนะคะ โอ้โห ดิฉันคิดว่าเดี๋ยวเสียงเชียร์เนี่ยต้องกระหึ่มออกไปถึงข้างนอกแน่นอน ไปถึงอังรีดูนังคณะดิฉันแน่นอนด้านหลัง
ผมว่าเกิน
<chuckles>
ไปที่โรงพยาบาลจุฬาเลย
ค่ะ
นี่คือตัวแทนของแต่ละรุ่นนะครับ ตัวแทนของแต่ละรุ่นที่มีหนึ่งคือประธานเชียร์สองคือประธานวากเกอร์นั่นเองนะครับ ที่จะมารวมกลุ่มกันตรงนี้นะฮะ แล้วก็เป็นตัวแทนของแต่ละรุ่นที่เรารวบรวมทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับ เท่าที่เราจะสามารถหาได้นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นปัจจุบันด้วยนะฮะ ก็จะมาสมทบกันนะครับ นี่ฮะมาแล้วฮะ
ซึ่งเขาบอกว่าแซนเชียร์ในวันนี้นะคะ ผ่านการซ้อมกันมาเป็นเดือนๆเลยคุณ
หนักเลย
ค่ะ
นะครับ เพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับสองร้อยชีวิตครับ
อันนี้สงสัยจะเป็นรุ่นใหม่ดูวิ่งคึกคักเลย
นี่การเชียร์ ก็น่าจะเป็นปีปีสองปีสามนะฮะ อาจจะมีปีสี่ผสมมาบ้างนะฮะ มีมีผู้หญิงด้วยครับ มีผู้หญิงด้วย นี่นี่นี่
อ๋อ แซนเชียร์ของเรามีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะคะ
ผมเข้าห้องเชียร์ก็เพราะพี่ผู้หญิงนี่แหละครับ
<chuckles>
เพราะว่าก็จะมีพี่ผู้หญิงที่น่ารักน่ารักมาเป็นพี่วัก
ค่ะ อ๋อก็
อยากจะเข้าไปรู้จักพี่เขา
<chuckles>
มันก็เป็นแรงดึงดูด
เป็นแรงจูงใจ
ถูกต้องฮะ
ค่ะ
เราก็ต้องการเล็กๆน้อยๆนะครับไข่ในหินของเรา นะฮะส่วนใหญ่แล้วรุ่นใหม่ๆของเราก็จะเป็นปีสองกับปีสามนะฮะที่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรารอจัดเวทียิ่งใหญ่นะครับ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะ เข้ามาบริเวณโซนกลางได้เลยนะครับ เพื่อที่จะร่วมบันทึกภาพประวัติศาสตร์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ใครมีเครื่องมือสื่อสารดิจิทัลอะไรก็ตามนะฮะ
เรียนเชิญเลยนะคะ ค่ะ
ใครที่จะบันทึกภาพไว้ขึ้น YouTube ของท่าน หรือว่าจะขึ้น Facebook ของตัวเองนะฮะ
ค่ะ
ก็เรียนเชิญเลยนะครับ ตรงกลางเวทีได้เลยนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศที่ไม่มีอีกแล้วนะครับร้อยปีเราจัดแบบนี้นะครับสแตนเชียร์สองร้อยชีวิตครับ ทุกรุ่นนะฮะ เท่าที่เราจะรวบรวมกันมาได้คุณจูน
ค่ะ
ผมเองก็อยากไปดูข้างหน้าเหมือนกันเลย
เราสองคนลงไปข้างหน้าได้ไหมคะ
ได้สิครับมาแล้วครับ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราจะเรียนเชิญคนสำคัญด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมขอดูความพร้อมก่อนนะฮะ
ค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
คิดว่านะคะขณะที่เชียร์ทุกๆท่านจะต้อง รู้สึกขนลุกอย่างแน่นอนนะคะ
แถวหน้าครับแถวหน้านั่งลงเลยนะครับแถวหน้าครับ คนที่อยู่แถวหน้าเรียนเชิญนั่งลงกับพื้นเลยนะครับ
ค่ะ
ทุกท่านจะได้ภาพบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับเรียนเชิญเลยนะฮะ
เป็นครั้งแรกจริงๆนะคะที่เป็นสแตนเชียร์ที่รวมกันหลายๆรุ่นมีทั้งกิตติมศักดิ์แบบนี้นะคะรวมไปถึงนิสิตปัจจุบันนี้ด้วยตั้งแต่รุ่นปีที่หนึ่งนะคะเฟรชชี่ปีสี่
ครับ
แล้ววันนี้เราก็มีบุคคลสำคัญจะมานำเชียร์คุณบ๊อบ
และบุคคลสำคัญในการนำเชียร์ในครั้งนี้นะครับเป็นบุคคลที่
ค่ะ
มีความสำคัญต่อคณะวิศวะจุฬาของเราเป็นอย่างยิ่งนะครับ ท่านเป็นอดีตอธิบดีกรมโยธาธิการนะครับและเป็นประธานเชียร์ ในปี สองพันห้าร้อยสิบ ครับพี่ราชทินสยามานนท์ครับ
โอ้โห
เป็นประธานเชียร์ปี สองพันห้าร้อยสิบ นะฮะวันนี้ท่านได้เกียรตินะครับ
ค่ะ
จะมานำเชียร์ประวัติศาสตร์ในครั้งนี้นะครับสองร้อยชีวิตครับ เอาละครับ พวกเราพร้อมไหม
พร้อมไหมคะ
ไม่ดังพอพร้อมไหม สแตนเชียร์พร้อม เรียนเชิญพี่ราชทินครับเชิญครับ
เราวิศวกรรมมุ่งกระทำชิงชัยแห่งใดสู้ด้วยน้ำใจ กล้าตายในตายกันไม่ประวันวิญญาเราต้องพาวิศวกรรมนำชัย แม้ผู้ใดลบหลู่มุ่งมาสู้ดูหมิ่นสามัคคีพร้อมสิ้นรวมกำลังประจันวิศวกรรมนำชื่อให้ลือเลิศค่า จะโลกงามนั้นอยู่คงถาวรเรานั้นลือเรื่องงามกระเดืองชานัดหนึ่งในการงานเชี่ยวชาญสิ่งเรียนเล่นนักเท่าใดสู้ได้อาทิตย์ ทินโยยิ่งชโย
Engineer! Engineers! We are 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 here to play for fame. We are engineers, we are engineers, we are here to play the game. We will show the world, we show the world what the engineer team can do. We will show the world, we show the world only engineers can do.
We are engineers, we are engineers, we are here to play for fame. We are engineers, we are engineers, we are here to play the game. We'll show the world, we'll show the world what the engineer team can do. We'll show the world, we'll show the world what the engineers can do. สีเหลืองหูลูกแนวดาวนี่แหละชาววิศวกรรม ที่เคยนำในเชิงชั้นกีฬาลงสนามงามน่าชมดูช่างสมเป็นดารา งามสง่าเพราะวันนี้มั่นใจ ไว้ลายให้สหายรู้เลือดหมูนี่แหละชายชิงชัยด้วยน้ำใจไม้ปากลายให้เขาลือสีเลือดหมูสู้ชิงชัยต้องไว้ลายไว้ ฝีมือ ให้เขาลือว่าเรานี่คืออินทาเนียบุบลากาโบโบโบชิคลากาโชโชโชบุบลากาโบชิคลากาโชฮูอาเวอินทาเนียแทนยูซีลา E N G I N E E R Engineer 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 Engineer.
โอ้โห
สุดยอดสุดยอดครับ
คุณสมคำร่ำลือ
ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนครับ
และขอขอบพระคุณอดีตอธิบดีกรมโยธาประธานเชียร์ปี สองพันห้าร้อยสิบ ด้วยนะคะ คุณรัชทินสยามนนท์ค่ะ
พี่รัชทินนะครับ โอ้ นี่ผมว่าเป็นประธานเชียร์หรือเป็น conductor นะฮะ <laughs> นี่คือ
เท่มากเลยนะคะ
ประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นเลยนะครับ
ค่ะ
เอาละครับ พวกเราทุกคนครับ นี่คือความประทับใจนะครับ ผมขออีกครั้งนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆครับ
ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่มาร่วมกันซ้อมแล้วก็ทำให้กลายเป็นสแตนเชียร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ตลอดทั้ง หนึ่งร้อย ปีเลยค่ะ
คุณจูนนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ นี่เรากำลังเคลียร์สแตนเชียร์นะครับ จะเคลียร์ด้วยความรวดเร็วนะฮะ ซึ่งเรามาเร็ว แล้วก็เคลียร์เร็วนะฮะ ไม่ใช่มาเร็วเคลมเร็วเป็นประกัน
ค่ะ
<laughs> เราเป็น engineer เป็นชาวอินเทอร์เนียนะครับ
ค่ะ
บรรยากาศแบบนี้ผมเชื่อว่าทุกคนคงประทับใจกับกิจกรรมที่เราจัดขึ้นโอกาส หนึ่งร้อย ปีนี้
ค่ะ ประทับใจมากๆ
ผมเอง คุณจูนเองเคยเห็นบรรยากาศแบบนี้ไหมฮะ
ไม่เคยเลยค่ะ ครั้งแรกและอย่างที่เรียนให้ทราบนะคะ ว่าก่อนที่จะขึ้นเวทีวันนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็น เอ่อ ไม่ใช่คณะของตัวเองด้วยนะคะ ก็เลยตื่นเต้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพูดอะไรผิดเนี่ย ขออภัยเป็นอย่างสูงเลย
โอ้โห เราอภัยเสมอครับสำหรับสาวสวย
<chuckles>
<laughs> นะครับขอบคุณคุณจูนด้วยนะครับที่ให้เกียรติกับชาวอินเทอร์เนียของเรานะครับวิศวะจุฬานะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณจูนสาวิตรีนี่มาวันนี้แบบมาด้วยใจเลยนะครับ บอกว่าอยากจะมาช่วยทำให้บรรยากาศของงาน หนึ่งร้อย ปีของเราสดชื่น แล้วก็ได้จริงๆด้วย ได้ใจของพวกเราทุกคนนะฮะใครรู้สึกว่าคุณจูนน่ารักมากๆ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับเธอด้วยนะครับ วันนี้เธอมาให้เกียรติกับเราครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ รู้สึกดีใจมากที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชาวอินทเนีย แล้วก็สัญญาว่าต่อไปจะไม่พูดอะไรผิดอีก จะไม่ตะกุกตะกักด้วยความตื่นเต้น ตอนนี้เริ่มหายตื่นเต้นแล้ว เริ่มรู้สึกคุ้นเคยมากขึ้น
ผมว่าคุณจูนจะทำได้อย่างหนึ่งครับ ที่จะทำให้
ค่ะ
รู้สึกว่าเรากลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวก็เดี๋ยวหาแฟนเป็นวิศวะจุฬาเนี่ยแหละฮะ จะได้รวมมาเป็นทองก้อนเดียวกัน
เป็นสะใภ้นะคะ
<laughs> นะฮะอ่ะโอเคครับลำดับต่อไปนะครับ วันนี้กิจกรรมของเรายังไม่จบอยู่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ก็จะมีความสนุกสนานอีกมากมายตามมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีพิธีกรคู่ขวัญอีกหนึ่งคู่
ค่ะ คนสวยของเรา
นะครับ
คราวนี้เนี่ยเธอคนนี้เป็นชาวอินทเนีย ไม่ใช่เพื่อนบ้านอย่างดิฉันแล้ว
พร้อมหรือยังครับที่จะพบกับสาวสวย หนึ่งร้อย ปีอินทาเนียของเราเธอคนนี้ผมเชื่อว่าจะอยู่ในใจของทุกคนจากวันนี้เป็นต้นไปนะฮะเขาอยู่วส
ค่ะ
ส องห้าสี่ห้า ครับ แต่จะมาพร้อมกับวศสองห้าหนึ่งหก พี่ถาวรโชติชื่นนะฮะอ่ะขอเชิญปรบมือครับพี่ถาวรโชติชื่นนะครับและน้องโบนวพรอุตมางกูลครับ
ค่ะ ค่ะ
เชิญเลยฮะอาจจะด้านไหนเอ่ยผมจะรอเจอก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ถาวรย้ำอีกครั้งนี่น้องโบนี่วิศวะของเราใช่ไหม
ครับ วิศวะจริงของแท้แน่นอน
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอซูมใกล้ๆนิดหนึ่ง
ครับ
เป็นโยธาด้วยคุณใช่ไหม
ดูหน้าวิศวะของเรา
ว่า
คะ
สวยไหมครับ นี
นี่
่
นี่ถ้าหากว่าตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ยังมีประกวดนางสาวศรีสยาม ต้องได้แน่นอนครับ
<laughs> อย่างนั้นเลยนะฮะ
ครับ
คุณชายต้องเยอะแยะแน่นอน มาสมัครเป็นคุณชาย
ใช่ครับต้องอ่าฮะ
ค่ะ
น้องโบเข้า เอส ซี จี ไปก่อนพี่การดึงตัวไปแล้ว
ครับ
นะครับพี่การตระกูลหุนนะฮะดึงตัวไม่งั้นเนี่ยช่องสามจะดึงไปเล่นนี่เลย
ฮะ
นี่พุทธิพัฒน์ไงพุทธิพัฒน์คุณชายอะไรต่างๆรัชชานนท์เนี่ยต้องเป็นหนึ่งในนั้นน่ะ
พุทธิพัฒน์นะฮะ ครับ
เออนะครับอ่ะพี่ถาวรครับ
ฮะ นะ แล้วก็คราวนี้นะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราสองคนเนี่ยนะครับจะมาช่วยดำเนินรายการนะครับ
จะมาครองเวทีแล้วนะครับ
ครับ
<laughs> เอาละครับผมกับคุณจูนนะครับต้องลากันไปตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะลงไปสังสรรค์ขอบคุณคุณจูนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาร่วมกับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ชาว engineer ของเรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอส่งต่อเวทีให้กับพี่ถาวรแล้วก็น้องโบนะครับ
ครับ ครับเราก็จะรับหน้าที่นะครับทำหน้าที่บนเวทีไปจนกระทั่งถึงสว่างนะครับ
แล้วใครจะอยู่กับพี่อะครับ
ก็ไม่ก็เก้าอี้ฮะ
<laughs>
ขอบคุณครับทั้งสองท่านขอเสียงปรบมือให้กับพิธีกรทั้งสองท่านของเรานะครับ
ขอบคุณครับ
ที่ช่วยสร้างบรรยากาศสร้างความคึกครื้นนะครับครับเอาละครับทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของเรานะครับสองคนนะฮะ
ค่ะ ก็สวัสดีอีกครั้งนะคะแหมเปิดตัวซะเขินเลยนะคะ
ครับ ครับผมคิดว่าหลายหลายคนเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าน้องโบเนี่ยจบวิศวะเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของชาวอินเดียจริงไหมมีหลักฐานอะไรยืนยันครับว่าเรียนวิศวะและจบวิศวะจริง
หลักฐานอะไรยืนยัน
ครับ
เราไม่ได้เตรียมกันมาก่อนเลยนะคะ
ไม่ได้เตรียมฮะต้องต้องแสดงเลยแหละครับนะ
โบเข้าห้องเชียร์ค่ะ
เข้าห้องเชียร์นะครับปีนั้นประธานเชียร์ชื่ออะไรฮะลืมเตรียมกันมาก่อน
มี มีเพื่อนๆอาสามาช่วยตอบไหมคะ
โอเคครับแต่ยืนยันได้ว่าเป็นวิศวะจริงๆนะครับ
ค่ะยืนยันค่ะ
ครับยืนยันได้นะฮะแล้วก็นะครับในงานคืนวันนี้นะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับถ้าได้ขึ้นมายืนอยู่บนเวทีอย่างผมอย่างน้องโบเนี่ยนะครับมองลงไปข้างล่างเนี่ยนะครับเราจะเห็นสีเลือดหมูนะครับเต็มไปหมดนะครับและจะซึ้งถึงคำว่าเข้มเลือดหมูชมพูสดเลือดหมูลดชมพูจางนะครับ
ชมพูจาง
เอาละครับ ก็ขออนุญาตแนะนำทุกท่านอีกครั้งนะครับ น้องโบเนี่ยนอกจากเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขชาววิศวะแล้วนะครับ ก็ยังเป็น brand ambassador นะครับของคณะวิศวะในโอกาสร้อยปีด้วย
ค่ะก็รู้สึกขอบคุณมากแล้วก็ภาคภูมิใจมากนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชาวปราสาทแดงที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ค่ะ
ครับ และก็ผมคิดว่านะครับ อยากจะขอพวกเราทุกคนนะครับ โอกาสในงานที่เป็นประวัติศาสตร์ครั้งนี้นะครับขอทุกท่านปรบมือให้กับตัวเองครับ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานประวัติศาสตร์ร้อยปีคณะวิศวะในวันนี้นะครับ และอย่างยิ่งครับที่เป็นความประทับใจมาก อยากให้ทุกท่านช่วยกันปรบมือให้กับคณะกรรมการจัดงานอีกสักครั้งนะครับ จัดงานได้ดีจริงๆนะครับ และหวังว่าคณะกรรมการทุกคนจะจัดงานอีกครั้งหนึ่งเมื่อถึงอีกร้อยปีข้างหน้า
โอ้ขออีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าจัดอีกได้ไหมคะ จะได้มาอีก
อ๋อร้อยปีนานไปไม่ทันใจนะครับ เอาละครับ เราจะมีอะไรครับต่อไปนี้
ค่ะ ก่อนที่จะไปชมการแสดงต่อไปนะคะ โบก็ยินดีที่จะให้ทุกท่านได้ร่วมรับชมภาพอันสวยงาม ในมุมมองใหม่ๆของจุฬาของเรา ของคณะวิศวกรรมศาสตร์ของเรานะคะ ซึ่งถ้าในรุ่นพี่ถาวรอาจจะเรียกได้ว่าเป็นมุมมองของซูเปอร์แมนแต่ในรุ่นโบก็จะเป็นไอรอนแมนนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าพร้อมแล้วรับชมกันเลยค่ะ
ครับเชิญเลยครับ